นิสสัน Almera นะครับ อาการสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วออกตัวดับ นะสตาร์ทเครื่องใส่เกียร์ออกตัวดับ เสียงคล้ายๆมีลมรั่วนะครับ นี้สตาร์ทเครื่อง เดินเบานะครับ รอจนเข็ม อุณหภูมิปกตินะครับ แล้วก็ดับเครื่องนะครับ ดับเครื่องเสร็จนะฮะ ถอด ตัวปลั๊ก Air 4 นะครับ ถอดเสร็จเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่อง 5 วินะครับ จับเวลา 5 วินะครับ อาการเครื่อง เหมือนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ เสียบปลั๊กเหมือนเดิม นะ แล้วเราก็สตาร์ทเครื่องอีกรอบนะครับ โอเคนะครับ สตาร์ทเครื่องอีกรอบคือ สตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับ ไฟโชว์เมื่อกี้นะครับ ไฟโชว์ อันนี้นะครับโค้ดที่ขึ้น เดี๋ยวเรา เคลียร์โค้ดนะครับ นี่คือ อาการ นะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ